ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ ไม่ได้ถือไม้เซลฟี่มานะคะ <laughs> ไม่ได้ถือไม้ลืมถือไม้เซลฟี่มาค่ะ ลืมถือไม้เซลฟี่มานะคะ นี่ค่ะสีเหลืองมีค่ะเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ มีสีเหลืองด้วยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะสวยงามเลยนะคะ ก็ถ่ายหลายๆท่าค่ะ หลายๆมุมค่ะ นี่ค่ะ